บ้านใครมีโฟมแบบนี้บ้างคะ จะทิ้งไปเนี่ยก็ไปเป็นขยะเสียเปล่าๆ เก็บไว้สามารถนำมาใช้ในการปลูกต้นไม้ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะเอาโฟมอย่างเงี้ยไปทำอะไร อันนี้เราจะทำการเปลี่ยนกระถางให้กับต้นรวยไม่เลิกของเราค่ะ รากเนี่ยมาถึงนี่แล้วนะ เดี๋ยวมาย้ายกระถางกันเลยใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรองก้นกระถาง ไม่รู้จะเอาอะไรรองก้นกระถางดี ใช้ตัวนี้เลยค่ะ โฟมนะคะ เราสามารถมาใช้ในการรองก้นกระถางได้ หักโฟมเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เราจะใช้กับพวกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะแอนตี้ว่าถ้าเอาไปใช้กับพวกที่เป็น พืชผักที่เราเอาไว้กินเนี่ย สารที่อยู่ในโฟมอาจจะออกมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นใช้กับพวกไม้ดอกไม้ประดับ และโฟมก็ยังทนอยู่ได้หลายสิบปีเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้กระถางมีน้ำหนักเบาโปร่ง แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องเชื้อราต่างๆจะมาอาศัยด้วยค่ะ รวยไม่เลิกของดาวในกระถางนะคะ ก็คืองามจนเต็มกระถางแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนนะคะจะเห็นว่ารากเขาเนี่ยเต็มกระถางมากเลยค่ะ
รากเยอะเลย
ใส่ดินลงไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปลูกได้เลยค่ะ เวลาขยับกระถางเนี่ยเราจะขยับกระถางที่แบบว่าไม่ได้ใหญ่มากเกินไปนะคะ และอีกอย่างหนึ่งของรวยไม่เลิกนะคะ หลายคนเนี่ยไม่ค่อยดึงใบค่ะ ดาวก็จะทำการดึงใบด้วยนะคะ เพราะว่าใบใหม่ๆจะได้เกิดขึ้นมาแล้วก็สวยด้วยค่ะ ใบเก่าๆที่ยืดยาวเนี่ยเราก็ดึงออกไปเลยค่ะ